Learn thaihappily.
สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, I will teach you about how to use adverbs of frequency and how to use often in Thai language. The first part, I would like to start with how to use adverbs of frequency in Thai sentence. Let's start with always. Always in Thai means เสมอ เสมอ You can place เสมอ at the end of a sentence. For example, ผมรักคุณเสมอ ผมรักคุณเสมอ คุณใจดีเสมอ คุณใจดีเสมอ The next word is usually. Usually in Thai means โดยปกติ โดยปกติ or เป็นปกติ เป็นปกติ You can place โดยปกติ at the beginning or the end of a sentence. โดยปกติ เธอจะกลับบ้านตอน6โมงเย็น โดยปกติ เธอจะกลับบ้านตอน6โมงเย็น เธอตื่นนอนตอน6โมงเช้าโดยปกติ เธอตื่นนอนตอน6โมงเช้าโดยปกติ เป็นปกติ You can use เป็นปกติ at the end of a sentence. ฉันพูดภาษาไทยเป็นปกติ ฉันพูดภาษาไทยเป็นปกติ เขาเดินไปโรงเรียนเป็นปกติ เขาเดินไปโรงเรียนเป็นปกติ Often. Often means บ่อยครั้ง บ่อยครั้ง or บ่อยบ่อย บ่อยบ่อย You can place บ่อยครั้ง at the beginning or the end of a sentence. เราดูซีรีส์ไทยบ่อยครั้ง เราดูซีรีส์ไทยบ่อยครั้ง บ่อยครั้งที่ฉันคิดถึงคุณ บ่อยครั้งที่ฉันคิดถึงคุณ บ่อยๆ You can place บ่อยๆ at the end of a sentence. คุณนอนดึกบ่อยๆ คุณนอนดึกบ่อยๆ เธอตื่นสายบ่อยๆ เธอตื่นสายบ่อยๆ Sometimes. Sometimes means บางครั้ง บางครั้ง or เป็นบางครั้ง เป็นบางครั้ง in Thai. You can place บางครั้ง at the beginning of a sentence. บางครั้งพวกเขาขับรถไปทำงาน บางครั้งพวกเขาขับรถไปทำงาน บางครั้งเธอฟังวิทยุในตอนเช้า บางครั้งเธอฟังวิทยุในตอนเช้า เป็นบางครั้ง You can place เป็นบางครั้ง at the end of a sentence. ฉันกินอาหารอิตาเลียนเป็นบางครั้ง ฉันกินอาหารอิตาเลียนเป็นบางครั้ง เขาร้องเพลงไทยเป็นบางครั้ง เขาร้องเพลงไทยเป็นบางครั้ง Never means ไม่เคย ไม่เคย in Thai. You can place never in front of a verb of a sentence. เราไม่เคยไปญี่ปุ่น เราไม่เคยไปญี่ปุ่น พวกเขาไม่เคยดื่มน้ำมะพร้าว พวกเขาไม่เคยดื่มน้ำมะพร้าว So if you would like to ask some questions to Thai people with how often, you can ask this Thai words บ่อยไหม บ่อยไหม or บ่อยแค่ไหน บ่อยแค่ไหน You can place บ่อยไหม or บ่อยแค่ไหน at the end of a question sentence. For example, คุณดูซีรีส์ไทยบ่อยไหม คุณดูซีรีส์ไทยบ่อยไหม เราดูซีรีส์ไทยบ่อยครั้ง เราดูซีรีส์ไทยบ่อยครั้ง คุณไปญี่ปุ่นบ่อยไหม คุณไปญี่ปุ่นบ่อยไหม เราไม่เคยไปญี่ปุ่น เราไม่เคยไปญี่ปุ่น พวกเขาขับรถไปทำงานบ่อยแค่ไหน พวกเขาขับรถไปทำงานบ่อยแค่ไหน บางครั้งพวกเขาขับรถไปทำงาน บางครั้งพวกเขาขับรถไปทำงาน คุณคิดถึงฉันบ่อยแค่ไหน คุณคิดถึงฉันบ่อยแค่ไหน ฉันคิดถึงคุณเสมอ ฉันคิดถึงคุณเสมอ This is how to use adverbs of frequency and how often in Thai sentences. If you have any questions, please let me know in the comment below here. Or if you have any suggestions, you can leave it too. If you like this video, please subscribe my channel Learn Thai Happily with me Stang. I have many useful Thai videos for you guys who want to speak Thai, learn Thai, and understand Thai better. And don't forget to click the bell icon for getting notifications every day. Thank you so much for learning Thai with me and watch me today. See you later. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.